สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมบ้านสำเร็จรูปจากบริษัท The Wild หลังหนึ่งนะครับ มีชื่อโมเดลว่า Pontella นะครับ แล้วก็หลังนี้เนี่ยมีการตกแต่งแบบพิเศษมากๆนะครับ ที่หลังอื่นหรือบ้านสำเร็จรูปแบรนด์อื่นเนี่ยไม่สามารถทำได้แน่นอนนะครับ ส่วนฟังก์ชันข้างในนะครับจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมพร้อมๆกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่ออจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปดีๆจากบริษัท The Wild นะครับ และนี่ก็คือบ้านนะครับโมเดล Pontella นะครับ โดยมีขนาดอยู่ที่ สามจุดห้า คูณ แปดจุดสอง นะครับหลังนี้เป็นโปรเจกต์ก่อสร้างหน้างานนะครับ เพราะว่าทางหมู่บ้านนั้นมีข้อจำกัดในการด้านขนส่งตัวบ้านนะครับ เลยทำให้ทางบริษัทเนี่ยต้องมาผลิตตัวบ้านที่หน้างานของลูกค้านะครับ หลายคนถามว่าแล้วอย่างนี้จะเรียกว่าบ้านน็อกดาวน์ได้ไหมนะครับ ก็เราพยายามใช้คำว่าบ้านสำเร็จรูปโครงสร้างเหล็กนะครับ นั่นแปลว่าในกรณีที่ไม่สามารถจัดส่งตัวบ้านได้ เราจะทำการผลิตและก่อสร้างที่หน้างานนะครับ โดยหลังนี้นะครับใช้ระยะเวลาผลิตอยู่ที่ สามสิบ วันเท่านั้นนะครับ ดูความสวยงามของตัวบ้านนะครับ จะเป็นโมเดลพอนเทล่านะครับ สไตล์โรมันนะครับ ฝั่งนี้นะถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะครับ จะมีทางขึ้นแบบสไลด์นะครับ สามารถเข็นวีลแชร์ขึ้นมาได้นะครับ เนื่องจากจุดประสงค์ที่ลูกค้าสร้างบ้านหลังนี้ก็เพื่อให้ผู้สูงอายุนะครับ ได้อาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้นะครับ ระเบียงด้านหน้าบ้านนะครับ มีความร่มรื่นทำจากไม้เทียมอินโนวานะครับ ตัวนี้มีความแข็งแรงทนทาน แล้วก็กันแดดกันความร้อนได้ดีนะครับ เป็นวัสดุที่ใช้ภายนอกโดยเฉพาะอายุการใช้งานสูงมากๆ เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยครับสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาของบ้านหลังนี้นะครับ ก็คือลูกค้าสั่งติดหลังคากันสาดเพิ่มนะครับ วัสดุเป็นไอโซวอลนะครับ มีโฟม อี พี เอส หนา สอง นิ้ว อยู่บริเวณระหว่างกลางของหลังคานะครับ โฟม อี พี เอส เนี่ยจะช่วยกันความร้อนแล้วก็เก็บเสียงได้ดีมากๆเลยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นกระจกบานฟิกนะครับเพื่อให้ตัวบ้านนั้นมีความโปร่งและโล่งมากยิ่งขึ้นตอนที่เราอยู่ภายในตัวบ้านนะครับ เราจะสามารถเทควิวได้จากรอบตัวบ้านเลยนะครับ แบบนี้นะฮะโดยตัวบ้านนะครับจะมีความสูงจากระดับพื้นดินเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ แล้วทางบริษัทก็จะมีการก่อปิดรอบตัวบ้านให้ด้วยนะครับ ซึ่งลูกค้าจะสังเกตได้ว่า เอ๊ะ แล้วทำไมระเบียงยังมีช่องว่างอยู่นะครับ เพราะว่าเอ่อเป็นความต้องการของลูกค้านะครับ ที่จะให้เราก่อปิดเฉพาะรอบตัวบ้านเท่านั้นนะครับ รอบบริเวณก็เลยยังมีช่องว่างอยู่ด้านในนะครับ ซึ่งลูกค้าสามารถนำสิ่งของไปเก็บไว้ข้างในได้นะครับ พวกไม้กวาดที่ตักขยะอะไรพวกนี้นะครับ รอบตัวบ้านคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็จะพาไปชมด้านในนะครับ ตัวบ้านว่า มีความพิเศษแตกต่างยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยฮะ นี่ครับ อันนี้เป็น living room นะครับ ซึ่งขนาดจะไม่กว้างมากนะครับ ประมาณ สองจุดห้า นะครับ แล้วก็ลูกค้าจะ built in นะครับ ลูกค้าจะ built in นะครับ ชั้นวางทีวีนะครับ วัสดุเนี่ยเป็นไม้จริงนะครับ ย้อมสีไม้ธรรมชาตินะครับ แล้วก็ติดตั้งทีวีติดผนังนะครับ แล้วก็มีชั้นวางของนะครับ มีลิ้นชักสำหรับใส่สิ่งของตัวนี้นะครับ ก็สามารถเปิดได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งมันบ่งบอกอะไรได้บ้าง มันบ่งบอกว่าเรามาถึงจุดที่บ้านสำเร็จรูปนะครับ สามารถตกแต่งและให้ feeling ได้เหมือนเหมือนบ้านจริงเลยนะครับ เราสามารถ build in สิ่งต่างๆ มุมต่างๆ ได้ให้มันตรงกับการใช้งานและความต้องการของเรานะครับ ฝั่งนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ อ่า ห้องนอนอันนี้จะเป็นเตียงขนาด สามฟุต สอง เตียงนะครับ หลังนี้นะครับคอนเทล่าจะเป็นหลังคาทรงจั่วนะครับ ข้างบนก็จะมีความสูงโล่งและโปร่งอย่างนี้นะครับ ความสูงของฝ้าหลังนี้จะอยู่ที่ สามจุดห้า เมตรนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นงาน built-in เช่นเดียวกันนะครับ เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็มีลิ้นชักด้านบนนะครับ โต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็กระจกส่องนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็น gadget ที่ทางบริษัทใส่มาเพิ่มให้สำหรับบ้านสำเร็จรูปของเราเนี่ยมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นก็คือ กระจกทัชสกรีนตัวนี้นะครับ เราสามารถเปิดปิดไฟได้จากการทัชสกรีนเลยนะครับ แล้วก็จะสังเกตได้ว่านะครับ ลูกค้ามีการตกแต่งนะครับ ผิวของผนังนะครับ ด้วยระแนงไม้นะครับ ก็เปรียบเสมือนเป็นบัวอีกชั้นหนึ่งนะครับ ของพื้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวพื้นเดิมก็มีบัวอยู่แล้วนะครับ คือบริเวณนี้นะครับ ด้วยความที่บ้านหลังนี้เป็นทรงจั่วครับ เลยทำให้ตัวบ้านนั้นนะครับ มีความโปร่งและโล่งมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งผมเข้ามาในบ้านเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่า แม้จะถูกจำกัดด้วยบริเวณและพื้นที่ในการก่อสร้าง แต่ก็ไม่ได้ทำให้ตัวบ้านภายในตัวบ้านเนี่ยรู้สึกว่าเล็กหรือแคบลงเลยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ อ่า สุขภัณฑ์ครบชุดนะครับ อ่างล้างหน้าชักโครก แล้วก็ฝักบัวเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ กระจกกั้นโซนเปียกแห้ง ปูกระเบื้อง สุดผนังเลยนะครับ แล้วก็มีพัดลมดูดอากาศด้วยนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นข้อสังเกตเลยก็คือนี่ฮะ เนื่องจากบ้านหลังนี้นะครับถูกสร้างมาเพื่อผู้สูงอายุนะครับก็เลยจะมีอุปกรณ์เหล่านี้นะครับช่วยพยุงนะครับ ผู้สูงอายุไม่ให้เกิดอุบัติเหตุภายในห้องน้ำนะครับมีจุดค้ำนะครับต่างๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับจะมีจุด slope บริเวณทางเข้าห้องน้ำแบบนี้ด้วยนะครับเผื่อผู้สูงอายุนั่งวีลแชร์เข้ามานะครับเข็นวีลแชร์เข้ามาก็สามารถเข้ามาใช้ห้องน้ำได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งวัสดุที่เราใช้ทำผนังนะครับจะเป็นซีเมนต์บอร์ดนะครับหนาแปดมิลนะครับจะประกบกันด้านนอกด้านในฝั่งละแปดมิลแบบแซนด์วิชส่วนข้างในเนี่ยจะเป็นโครงสร้างเหล็กกัลวาไนซ์นะครับทุกๆห้าสิบเซนครับจะมีโครงเหล็กกัลวาไนซ์อยู่ภายในผนังแล้วก็รอบๆบ้านเนี่ยจะมีฉนวนกันความร้อนเตฟอยล์แบบใยแก้วหนาสองนิ้วนะครับช่วยให้บ้านนั้นกันความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เก็บเสียงได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยครับพิเศษอีกจุดหนึ่งเลยก็คือนะครับการปูกระเบื้องยางนะครับหรือกระเบื้องไวนิลนะครับเป็นลายก้างปลานะครับก็จะเพิ่มมิตินะครับเพิ่ม layer ให้กับตัวบ้านนั้นมีความสวยงามนะครับมากยิ่งขึ้นนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรีวิวบ้านหลังนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการปรึกษาเกี่ยวกับบ้านสำเร็จรูปนะครับผมแนะนำให้ add ไลน์หรือว่าติดต่อมายังที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับผมจะให้ข้อมูลได้ครบถ้วนมากกว่าคอมเมนต์นะครับเพราะว่า บ้านน็อกดาวน์เนี่ย หรือบ้านสำเร็จรูปโครงสร้างเหล็กเนี่ยมันมีรายละเอียดยิบย่อยและมันมี innovation ใหม่ๆที่ลูกค้าต้องทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับตัวบ้านและการผลิต process ในการผลิต มันเป็นยังไงนะครับเราจำเป็นต้องคุยกันก่อนนะครับซึ่งส่วนนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับลูกค้าสามารถ inbox เข้ามาสอบถามหรือโทรเข้ามาสอบถามยังบริษัทได้เลยนะครับส่วนเรื่องลูกค้าจะตัดสินใจซื้อหรือไม่เนี่ยเป็นโจทย์ที่ลูกค้าต้องตอบให้ได้ว่า มีความจำเป็นไหมที่จะต้องใช้นะครับที่สำคัญเนี่ยเรามีทั้งบริการจัดส่งแล้วก็บริการในการก่อสร้างหน้างานด้วยนะครับมันก็สะดวกกับลูกค้านะครับระยะเวลาในการก่อสร้างเนี่ยก็ไม่ได้นานเลยหนึ่งเดือนเนี่ยลูกค้าสามารถเข้ามาอยู่ในบ้านได้แล้วนะครับ บริษัท The Wild เนี่ยรับประกันบ้านทุกหลังนะครับมีบ้านทุกหลังมี warranty ทุกโมเดลไม่ว่าคุณจะซื้อตั้งแต่หลังเล็กที่สุดหรือไปจนถึงหลังใหญ่ที่สุดนะครับเรามีการ warranty การรับประกันให้เลยนะครับ โครงสร้างตัวบ้านเนี่ยผมรับประกันห้าปีนะครับระบบน้ำไฟฟ้ารับประกันหนึ่งปีรั่วซึมรับประกันหนึ่งปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าบ้านทุกหลังของลูกค้าเนี่ยจะต้องตรงปกตรงสเปค ออกมาสวยงามถูกใจแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ